โรงเรียนบ้านโนนม่วงได้มีการดำเนินโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ลดหวาน มัน เค็ม เพิ่มผักและผลไม้ ระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ภายใต้ชื่อโครงการสร้างสานลานสุข สุขภาพดีเด้อ สไตล์โรงเรียนบ้านโนนม่วง บริหารงานโดยผู้อำนวยการชาญชัยสวัสดิ์ อิสระวงศ์ และรองผู้อำนวยการนิวัฒน์ เพชรฤทธิ์ โรงเรียนบ้านโนนม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 370 หมู่ 12 ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 482 คน และมีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 35 คน โรงเรียนบ้านโนนม่วงมีความตระหนักและเห็นความสำคัญด้านสุขภาพของนักเรียน จึงได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลเบื้องต้นด้านพฤติกรรมในการบริโภคอาหารของนักเรียน พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม ทำให้เกิดปัญหาด้านทุพโภชนาการและโรคอ้วนตามมา โรงเรียนจึงได้เข้าร่วมโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักและผลไม้ ด้วยโรงเรียนบ้านโนนม่วงมีจุดเด่นในงานหัตถศิลป์ คือการจักสานไม้ไผ่ ทางโรงเรียนจึงได้นำงานจักสานมาเป็นทีมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ที่ผ่านมาโรงเรียนของเราได้มีการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเพิ่มเติม คือวิชาหัตถศิลป์ ทำให้นักเรียนสามารถผลิตเครื่องจักสานจากไม้ไผ่ได้หลากหลายรูปแบบ ทำให้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คือโรงเรียนบ้านโนนม่วงได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองอันดับที่ 1 การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ป.4 ถึงป.6 ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 และครั้งที่ 72 ครองแชมป์ 2 สมัยต่อเนื่อง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 จากผลงานที่ภาคภูมิใจในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านโนนม่วง จึงนำมาผสานกับโครงการอย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักและผลไม้ ภายใต้ชื่อทีม สร้างสาลานสุข สุขภาพดีเด้อ การดำเนินงาน โรงเรียนได้มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จัดทำแผนปฏิบัติการในแต่ละกิจกรรม โดยนำงานจักสานมาเป็นองค์ประกอบในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โรงเรียนได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ทีม และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ คือ 1. สีฟ้า ทีมกระติบข้าว 2. สีชมพู ทีมกระจาด 3. สีแดง ทีมฉลอม 4. สีเหลือง ทีมไซ กิจกรรมตามโครงการสร้างสานลานสุข สุขภาพดีเด้อ สไตล์โรงเรียนบ้านโนนม่วง ประกอบด้วย 5 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ไขข้อข้องใจ ทันภัยโรคอ้วน โรงเรียนจัดทำข้องใหญ่ ติดป้ายให้ความรู้ ข้องคำถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์เขียวเหลืองแดง จัดบอร์ดประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆ ภายในโรงเรียน มีแกนนำนักเรียนให้ความรู้หน้าเสาธง มีการจัดทำสมุดบันทึกน้ำหนักส่วนสูง เพื่อควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และยังมีการอบรมให้ความรู้ ในหัวข้อ ทำอย่างไรห่างไกลโรคอ้วน กิจกรรมที่ 2 กระด้งนี้มีรัก วงเล็บสุขภาพ มีการให้ความรู้และการส่งเสริมการรับประทานผักและผลไม้ โดยปรับเมนูอาหารในโครงการอาหารกลางวัน เพิ่มปริมาณผักผลไม้ทุกมื้ออาหาร จัดผลไม้ตามฤดูกาลแทนขนมหวาน นักเรียนและผู้ปกครองร่วมกันประกอบอาหาร และมีการจัดประกวดการทำอาหาร ภายในชื่อ การทำอาหารเมนูชูรัก กิจกรรมที่ 3 สานสามัคคี สุขภาพดีเด้อ แกนนำนักเรียนนำเต้นแอโรบิกทุกเช้า หน้าเสาธงในกิจกรรม ขยับกาย สลายพุง วันละ 3-5 นาที ใช้เพลงที่คณะครูและนักเรียนร่วมกันแต่งขึ้น ก่อนเข้าเรียนในทุกวัน ต่อยอดกิจกรรมโดยการจัดการประกวดการเต้นแอโรบิกแดนซ์ มีการใช้ดัมเบลที่ทำจากกระติบข้าว เป็นอุปกรณ์เสริม และแบ่งการแข่งขันออกเป็นทั้งหมด 4 ทีม ตามสีต่างๆ กิจกรรมที่ 4 ลานหรรษาท้าประลอง โดยมีการจัดกิจกรรมแรลลี่ ประกอบด้วย 4 ฐาน ดังนี้ ฐานที่ 1 กระโดดข้ามบันไดลิง ฐานที่ 2 ปาเป้าสัญลักษณ์ เขียว เหลือง แดง ฐานที่ 3 ข้องคำถาม เขียว เหลือง แดง ฐานที่ 4 วิ่งกระจาดคัดเลือกวัตถุดิบ กิจกรรมที่ 5 จัดนิทรรศการสร้างสานลานโชว์ มีการเดินขบวนพาเหรดของคณะสีต่างๆ ภายในงานมีการประกวดแฟชั่นโชว์ โดยแต่ละสีได้นำเครื่องจักสานมาออกแบบชุดการแต่งกาย ให้กับนางแบบนายแบบตามธีมแต่ละสีได้อย่างลงตัว สวยงาม และเป็นที่ประทับใจของผู้ที่ได้รับชม นอกจากนี้ภายในงาน ยังมีการโชว์เต้นแอโรบิกแดนซ์ประกอบเพลง จัดซุ้มนิทรรศการให้ความรู้ โชว์การทำอาหารเมนูในดวงใจ กิจกรรมแรลลี่ ลานหรรษาท้าประลอง และการแสดงผลงานของโครงการอีกมากมาย การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านโนนม่วง ได้มีการสร้างเครือข่ายของโครงการ และได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต1ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านโนนม่วง ผู้นำหมู่บ้าน ตลอดจนกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครอง ท้ายที่สุดนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ที่ให้การส่งเสริมและสนับสนุนโครงการ อย่าปล่อยให้เด็กอ้วน ลดหวานมันเค็ม เพิ่มผักและผลไม้ ระยะที่ 2 ภายใต้ชื่อโครงการ สร้างสานลานสุข สุขภาพดีเด้อ สไตล์โรงเรียนบ้านโนนม่วง ขอขอบพระคุณครับ